สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ตั้นมีตัวอย่างวงจรไฟฟ้ามาฝากอีกแล้วเป็นของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับโดยวิธีวิเคราะห์เป็นวิธีโหนดครับโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราหา IX นะครับตรงนี้นะโดยที่ใช้วิธีวิเคราะห์แบบโหนดครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจากการที่เราจะต้องแปลงวงจรนี้นะครับให้อยู่ในรูปของเฟสเซอร์ก่อนพี่ตั้นจะเริ่มแปลงจากไอตัว20 cos ก่อนนะครับ20 cos t นะครับตัวที่อยู่ติดกับ t ตัวนี้มันคือโอเมก้านะโอเมก้าคือความถี่เชิงมุมนะครับโอเมก้าเป็น4เรเดียนต่อวินาทีโอเมก้าเดี๋ยวเราไว้ใช้หาค่า XL XC นะครับไอตัวของ20 cos 4t เนี่ยครับเราแปลงเป็นในรูปเฟสเซอร์นะเฟสเซอร์คือขนาดและมุมครับขนาดคือ20ได้เลยส่วนมุมเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่บวกอยู่กับตรงนี้นะครับบวกอยู่กับ 4t แต่ว่าในที่นี้ไม่มีก็คือเป็นมุมศูนย์ครับ ตัวนี้แค่นี้เลย ถัดไปครับเราจะแปลงของตัว L นะครับตัว L 1 เฮนรี่ครับ เราก็จะแปลงหา ค่า XL ครับตัวนี้ แต่ว่ามันจะเป็นบวกนะครับ JXL นะ แต่ว่า XL เนี่ยคือ Omega L ครับ โอเมก้าก็คือตัวนี้แหละ4ครับ ส่วน L ก็คือ1ตัวนี้ครับ ได้เป็น 4J ตอนนี้เปลี่ยนหน่วยเป็นโอห์มเรียบร้อยแล้วครับตัว L แล้วนะได้เป็น 4J โอห์มครับ ถัดไปครับมี L อยู่อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ครับ L เป็น 0.5 เฮนรี่ครับ หาเหมือนเดิมครับ JXL เหมือนกัน โอเมก้า L ครับ โอเมก้าคือ 4 L คือ 0.5 ตัวนี้จะได้เป็นแค่ 2J โอห์มครับ ถัดไปครับตัว C มี 0.1 ฟารัด ตัว C เนี่ยมันจะเป็นลบ JXC ครับแต่ XC เนี่ยมันจะเป็น1ส่วน โอเมก้า C มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะแล้วก็แทนไปเลยครับโอเมก้าคือ4ถูกไหมโอเมก้าคือ4 C คือ 0.1 นะครับตัวนี้คิดเลขออกมานะครับได้เป็นลบ 2.5 J โอห์ม ตอนนี้นะครับพี่ตั้นทำการเปลี่ยนแรงดันให้เป็นเฟสเซอร์และได้20มุม0เปลี่ยนตัว L นะครับ1เฮนรี่ได้เป็น 4J โอห์ม 0.5 เฮนรี่ได้เป็น 2J โอห์ม 0.1 ฟารัดตัว C ครับได้เป็นลบ 2.5 J โอห์มครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะเขียนรูปวงจรใหม่ให้รูปเฟสเซอร์ทั้งหมดเลยครับมาดูกันนะ ตัวแหล่งจ่ายแรงดันของเราครับเราก็ใส่เป็น20มุม0โวลต์ได้เลย ตัวนี้เป็นตัวต้านทานครับตัวต้านทานไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับเป็น10โอห์มเท่าเดิม ตัว C ครับตัว C เรา มีแล้วตรงนี้นะครับลบ 2.5 J โอห์ม ตัว L ครับ L 1 เฮนรี่เรานะ1เฮนรี่คือตัวนี้ครับเปลี่ยนเป็น 4J โอห์มครับ ถัดไปตัวนี้แหล่งจ่ายไม่อิสระครับแหล่งจ่ายกระแส 2 IX ครับ น้องๆครับไอ้ตรง I เนี่ยตอนแรกมันเป็นตัวพิมพ์เล็กนะถ้าพอทำเป็นรูปเฟสเซอร์ปุ๊บเราจะใช้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตัวนี้ เป็น IX แบบนี้ไอ้ตรง IX ตัวนี้ด้วยครับเนี่ยที่ไหลลงมาเนี่ยจะกลายเป็น I พิมพ์ใหญ่ครับ เสร็จแล้วตัว L ครับ ฝั่งขวา 0.5 เฮนรี่ครับตัวนี้ ก็คือได้เป็น 2J โอห์มครับ โอเคเราจะเริ่มวิเคราะห์แบบโหนดกันแล้วนะครับ การวิเคราะห์แบบโหนดนะครับเราก็จะกำหนดโหนดขึ้นมาก่อนนะตั้งชื่อโหนดก่อนนะโหนดบนนี้นะครับพี่ตั้นขอเรียกว่าเป็นโหนด V1 นะ ตอนเขียนจริงๆแล้วถ้าเขียนเป็นเฟสเซอร์จะเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่และหนาๆหน่อยนะครับแต่ว่าพี่ตั้นขอ เขียนเป็นพิมพ์ใหญ่เฉยๆนะอาจจะไม่ได้หนาเสร็จแล้วข้างล่างโหนดข้างล่างนี้ครับโหนดเดียวกันเนี่ยพี่ตั้นต่อลงดินนะครับต่อกาว โอเคเราจะเริ่มวิเคราะห์แบบโหนดแล้วนะครับเราก็จะกำหนดกระแสในแต่ละเส้นทางก่อนครับ ตรง IX ตัวนี้มีแล้วแต่ฝั่งนี้ยังไม่มีกระแสครับพี่ตั้นกำหนดกระแสไหลเข้าไปชื่อว่าเป็น I1 กันแล้วกัน เราจะกำหนดไปซ้ายไปขวายังไงได้หมดนะครับพี่ตั้นกำหนดไปขวาแล้วกันนะ I2 ครับ ตัวนี้มีกระแสอยู่แล้วฝั่งนี้ยังไม่มีครับเป็น I3 โอเคครับพอกำหนดกระแสครบทุกกิ่งแล้วเราจะมาตั้งสมการ KCL แล้วครับ KCL นะครับที่โหนด V1 ครับ KCL ที่โหนด V1 นะ KCL พูดง่ายๆนะครับกระแสที่ไหลเข้า เท่ากับผลรวมของกระแสที่ไหลออกครับ มาดูพร้อมกันนะที่ V1 ครับกระแสไหลเข้าเป็น I1 เนาะเห็นไหมไหลเข้า ส่วน I ออกนะครับเป็น IX กับ I2 ครับตัวนี้ไหลเข้าเป็น I1 ไหลออกเป็น IX บวก I2 ครับ ซึ่งในการเปลี่ยนจากกระแสเป็นแรงดันนะครับต่อไปนะเราจะใช้อย่างนี้นะครับ ใช้ V ที่หางลูกศรลบ V ที่หัว ส่วนด้วย R ที่มันผ่าน โอเคไหมครับ มาดูนะ I1 คิดยังไงอ่ะ I1 ตัวนี้นะครับตัวนี้ หางลูกศรก็คือตรงนี้ครับนี่หางลูกศรคือตรงนี้ ลบ V ที่หัวคือตรงนี้ครับ V1 ส่วน R ที่มันผ่านก็คือตัวนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระแสสลับนะพี่ตั้นต้องเขียนว่าส่วน Z ที่มันผ่านนะครับ ส่วน Z ที่มันผ่านโอเคอ่ะมาแทนกันเลย I1 นะครับV ที่หางใช่ไหมหางมันคือตรงนี้นะครับหางลูกศรมันคือ20ตัวนี้ครับ20มุม0ลบ V ที่หัวครับก็คือ V1 ส่วนด้วย Z ที่มันผ่านก็คือ10โอห์มครับตัวนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว IX ครับ IX ทำเหมือนกันครับ V ที่หางหางลูกศรคือชี้ที่ V1 ครับ V1 ลบ V ที่หัวลูกศรชี้มาที่กาวครับ0โวลต์ตัวนี้ใส่0ได้เลย ส่วนด้วย Z ที่มันผ่านครับคือลบ 2.5J นะครับเสร็จแล้ว I2 ครับเหมือนเดิมครับ V ที่หางครับ V ที่หางคือนี่หางมันชี้อยู่ที่ V1 นะหัวชี้ที่ V2 นะก็เป็น V ที่หางนะครับลบ V ที่หัวส่วนด้วย Z ที่มันผ่านแบบนี้ โอเคไหมครับตามทันไหมเสร็จแล้วเราทำการจัดรูปนะครับที่ท่านทำการจัดรูปนะเอา10ตัวนี้นะครับไปแยกหารตัวนี้จะได้เป็น2มุม0ลบ V1 ส่วน10นะครับตัวนี้ 2.5 ลบ 2.5 หารไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ 4j ก็แยกหารครับ v1 ส่วน 4j ลบ v2 ส่วน 4j โอเค ที่เหลือทำการรวมจัดรูปตัวแปรนะครับ ตัวไหนมี v1 พี่ตั้นก็จะรวมกันหมดนะนี่ v1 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 นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ ลบ1ส่วน 2.5j บวก1ส่วน 4j นะครับ บวก1ส่วน 10 v1 ครับน้องๆลองทวนดูนะ ใครจะย้ายข้างไปฝั่งไหนยังไงได้หมดนะครับ แล้วก็เป็นลบ1ส่วน 4j v2 นะครับ เท่ากับ2มุม0เท่ากับ2มุม0ครับ อันนี้เราจะได้ออกมา แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำให้มันเป็นรูปแบบที่ดีกว่านี้นะครับ เราก็สามารถคิดเลขรวมตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะพี่ด้านจะคิดเลขรวมตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับ ไปคิดเลขออกมาแล้ว กดเครื่องออกมานะครับ ได้ 0.1 บวก 0.15 j v1 ครับ ตัวนี้ก็ไปคิดเลขออกมาได้ 0.25 j v2 ตัวนี้จริงๆแล้ว2มุม0เนี่ย ถ้าเราไปกดเครื่องคิดเลขมันคือ2เฉยๆแหละนะครับ เราก็จะได้สมการที่1ออกมาเรียบร้อยแล้วครับอ่ะได้สมการที่1แล้วขอไฮไลท์ไว้ก่อน สีเหลืองนี่อ่ะ นี่คือสมการที่1ครับ เราคิด KCL ที่โหนด V1 เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ ไป KCL ที่โหนด V2 กันต่อครับ มาดูนะ โหนด V2 ครับ กระแสไหลเข้ามี I2 นะ เห็นไหมกระแสไหลเข้า 2IX นี่ก็ไหลเข้าครับ ส่วน I3 ไหลออกนะอ่ะ KCL โหนด V2 ครับ ผลรวมของกระแสไหลเข้าเท่ากับผลรวมของกระแสไหลออกครับ กระแสไหลเข้าเมื่อกี้มีตัว I2 นะจำได้ไหมครับ แล้วก็มีตัว 2ix ไหลเข้าครับ ส่วน I3 ไหลออก โอเคไหมครับ มาดูกันเลย I2 เขียนยังไงเอ่ย I2 ครับ เหมือนเดิมใช้ V ที่หางลบ V ที่หัวส่วน Z ที่มันผ่านครับ V1 ลบ V2 ส่วนด้วย 4J แบบนี้นะครับ ถัดไป 2 ครับ ix น้องครับ ตรงนี้มันติด ix ใช่ไหม ix คืออะไรมาดูกัน ix ก็คือนี่ไง นี่ ix อยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นแหล่งจ่ายกระแสที่ขึ้นอยู่กับกระแสอีกทีหนึ่ง ix ก็คืออะไรครับ v1 ลบ v ที่หางนะคือ v1 ลบ v ที่หัวคือ 0 ส่วนด้วยตัวนี้ครับ จริงๆแล้ว ix ก็คือตัวนี้เนี่ย ix คือก้อนนี้ได้เลยเห็นไหม ix ก็คือ v1 ส่วนลบ 2.5j ครับ ix นะคือ v1 ส่วนลบ 2.5j อย่างนี้ครับ ไปต่อครับ i3 คือใครเอ่ย I3 ไหลมานี่ครับก็เป็นนี่หางลูกศรมันอยู่ที่ V2 ใช่ไหมแต่หัวลูกศรนะครับมันจะวิ่งลงมานี่ที่กาวเห็นไหม V ที่หางลบ V ที่หัวส่วนด้วย Z ที่มันผ่านนะ V ที่หางคือ V2 V ที่หัวคือ 0 ส่วนด้วย 2J ครับ ก็จะเป็น V ที่หาง V2 ลบ 0 ส่วนด้วย 2J โอเคครับจัดรูปเหมือนเดิมตัวนี้ก็ใส่เป็น V1 ส่วนด้วย 4J ลบ V2 ส่วนด้วย 4J ตัวนี้นะครับพี่ด้านขอลบขึ้นมาข้างนอกนะ เป็น 2.25 V1 ครับแล้วก็ตัวนี้ V2 ส่วน 2J ทำการย้ายข้างอีกเหมือนเดิมครับ V1 พี่ตั้นขอรวมก่อนนะครับ1ส่วน 4J V1 ตัวนี้นะ แล้วตัวนี้ครับ V1 ลบ2ส่วน 2.5J ดึงตัวร่วม V1 ครับเสร็จแล้วเขียนของ V2 ด้วยลบ1ส่วน 4J ย้ายฝั่งนี้มาครับเป็นลบ1ส่วน 2J V2 ครับเท่ากับ0เหมือนเดิมเราก็จะคิดเลขตัวนี้ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับไปกดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้เราครับเราจะได้ออกมาอยู่ที่ 11ส่วน 20J V1 ตัวนี้นะครับได้เป็น3ส่วน 4J V2 เท่ากับ0นะครับบางคนก็บอกว่านี่แหละคือสมการที่2เลยนะครับแต่ว่าพี่ตั้นอยากจะจัดรูปมันนิดหน่อย ตัวนี้ไม่อยากให้มีเศษส่วนนะครับพี่ตั้นเอา20คูณตลอดนะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีเศษส่วนเฉยๆนะครับ20คูณตลอด20ตัดไปนะครับเหลือแค่ 11J V1 20มาคูณตัวนี้นะครับเอา4ตัด20ได้5 35J V2 ตรงนี้ถ้าใครเห็นมี J ติดค้างอยู่ทั้ง2อันแบบนี้เอา J หารตลอดได้ บางคนบอกว่าไม่อยากหารไม่อยากคูณก็ติดอย่างนี้ไปเลยนะครับเอา J หารตลอดนะได้เป็น 11 V1 ครับบวก 15 V2 J หารที่0แล้วก็ยังได้0ครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือสมการที่2ของพี่ตันครับ พอมันจัดรูปแล้วมันดูง่ายขึ้นนะนี่นะครับดูแค่นี้เหลือแค่นี้ 11 V1 บวก 15 V2 เท่ากับ0เสร็จแล้วเราจะไปเขียนเป็นเมทริกซ์นะครับพี่ตันใช้กฎของคราเมอร์เหมือนเดิมถ้าใครดูคลิปกันมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้นะครับ เราก็จะได้เป็นเมทริกซ์นะครับมาดูนะสมการที่1เราอยู่นี่ครับเอาสัมประสิทธิ์มันมาเขียน 0.1 บวก 0.15J แล้วก็ 0.25J นะมาเขียนนี้ก่อน 0.1 นะครับบวก 0.15J แล้วเมื่อกี้นี้เป็น 0.25J อย่างนี้นะครับ V1 V2 นะครับ ฝั่งขวาเป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ฝั่งขวาเป็น2เห็นไหมเอามา2มาใส่ตรงนี้ครับ ส่วนสมการที่2ครับเอาสัมประสิทธิ์มาใส่เลยนะ11 15ตรงนี้0ครับ เสร็จแล้วก็จะใช้กฎคราเมอร์ทำปกติเลยนะครับเราจะต้องทำการหา det ของตัวนี้ก่อนนะครับ พี่ตั้นจะเรียกมันว่าเป็น det เฉยๆแหละ ให้น้องๆทำการคูณลงนะครับแล้วก็ลบกับการคูณขึ้นนะมาดูนะคูณลงนะครับเอาก้อนนี้คูณนี้ 0.1 บวก 0.15 J คูณกับ 15 นี่คูณลงแล้วนะ คูณเฉียงลงนะครับ ลบกับคูณเฉียงขึ้นครับ 11 คูณ 0.25 J ครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ พี่ด้านไปกดเครื่องมาแล้วนะ ตัวนี้นะครับ ได้เป็น 1.5 ลบ 0.5 J ครับ กดเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว ถัดไปครับ จะหาเดตตัวที่ 1 ครับ เดตตัวที่ 1 เนี่ยพี่ตั้นจะเอาก้อนขวานี่นะ ไปแทนในที่หลักนี่ครับ เอามาดูกันสัญลักษณ์ของเดตนะครับ เหมือนคล้ายๆค่าสมบูรณ์นะ แบบนี้เลย เอา 2 กับ 0 ไปแทนครับ เป็น 2 0 แบบนี้ ส่วนตัวนี้ลอกเหมือนเดิมครับ 0.25 J 15 ครับ เสร็จแล้วก็ทำการคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิมครับ คูณลง ได้เป็น2คูณ15เป็น30เลยนะ คูณลงได้30ลบกับคูณขึ้นครับ คูณขึ้นมันเป็น0นะ ตัวนี้ก็เลยได้เป็น30ครับ แบบนี้ อันนี้เรียกว่าเป็นเดตตัวที่1ครับ ถัดไปครับเดตตัวที่2ก็ทำคล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าคราวนี้เอาขวามือเนี่ยไปแทนที่หลักที่2ครับตัวนี้มาดูกันนะ เดตตัวที่2นะครับ ตัวนี้ลอกไปก่อนนะ 0.1 บวก 0.15 J ลอกไปก่อน 11 ลอกไปก่อน แทน2เข้าไปตรงนี้ครับ เป็น2กับ0แบบนี้ แล้วก็ทำการคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิมครับ แต่คูณลงมันจะได้0เห็นไหมลบคูณขึ้นนะครับ คูณขึ้นมันได้22ดังนั้นตัวนี้ได้เป็นลบ22ครับ เสร็จแล้วเราจะมาหา v1 v2 ดังนี้ครับ วิธีทำนะ v1 เราจะเอาเดตตัวที่1หารด้วยเดตธรรมดาของเราครับ เดตตัวที่1หารด้วยเดตอย่างนี้ครับ เดตตัวที่1เราคือ30หารด้วยเดตหลักของเราครับ 1.5 ลบ 0.5 J เหมือนเดิมไปกดเครื่องมาครับ ตัวนี้ทำเป็นขนาดและมุมเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้เป็น 18.97 ครับ มุม 18.43 โวลต์ครับ อันนี้ยังคงเป็น phasor อยู่นะ ถัดไปครับ V2 ครับ ก็เอาเดตตัวที่2ตั้งหารด้วยเดตหลักเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เดตตัวที่2คือลบ22ครับ หารด้วยเดตตัวหลักของเราคือนี่ครับ 1.5 ลบ 0.5 J ตัวนี้หารเรียบร้อยนะครับ ทำเป็นขนาดและมุมได้เป็น 13.91 ครับ มุมลบ 161.57 โวลต์ครับ แต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบของเราครับ น้องๆไปดูนะคำตอบของเราคือ ix ครับ เขาต้องการให้เราหา ix นะ โอ้โห เยอะเลยนะครับ ix ตัวนี้ครับ ix คืออะไรครับนี่ ix อยู่นี่นะ ix ตัวนี้นี่ ix คืออันนี้ใช่ไหม ix ก็คืออันนี้ครับ ix คือ v1 ส่วนลบ 2.5 j ครับ ดังนั้นเราจะมาหา ix นะหา ix นะครับ Ix คือ v1 ลบ 2.5j v1 คือนี่เลย 18.97 เนี่ยครับ 18.97 18.43 หารด้วยลบ 2.5j ครับ โอเค ทำการหารเรียบร้อยครับ ตัวนี้จะได้ออกมาเป็น 7.588 มุม 108.43 แอมป์นะครับ หน่วยกระแสเป็นแอมป์ตัวนี้นะครับ แต่ว่ากระแสของเราเนี่ยมันยังเป็น phasor อยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชันของเวลานะ ในการเปลี่ยน phasor นะครับตัวนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวนี้จะกลายเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ในฟังก์ชันของเวลา มันจะต้องเปลี่ยนมาเป็น cos นะครับ ไอ้ตัวนี้คือ ตัวเลขข้างหน้าของมันนะครับ นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น cos ซึ่ง cos กี่ t ครับ ไปดูนี่ ที่เราเปลี่ยนไว้ตั้งแต่แรกเลยนี่ครับ นี่โอเมก้าเราคือ 4t ครับ cos 4t แบบนี้ ตัวนี้ใส่ไปเลย 4t แล้วบวกมุมเฟสครับ 108.43 108.43 นะครับ องศา หน่วยเป็นแอมป์คำตอบคือตัวสุดท้ายนี่นะครับ นี่นะคำตอบคือชุดนี้ครับ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการวิเคราะห์ด้วยวิธีโหนดนะ วิธีโหนดเนี่ยเราจะได้แรงดันที่โหนดออกมาครับ แล้วเราก็ไปหาตัวอื่นตามที่เราต้องการ หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ ลองทบทวนดูนะ สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามได้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ตั้นมีวงจรอื่นแบ่งปันอีก ก็จะมาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ